คำเตือน เนื้อหาเป็นเพียงแนวทางการสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นสูตรแก้จนอาจารย์ขวัญนะครับ งวดประจำวันที่30 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ เลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ มี 5225 53 35 9009 9119 9339 7007 นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันนะครับชอบเลขไหนก็จัดเลขนั้นไปเลย ส่วนจะมี 3 ตัวนะครับ 3 ตัว จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เอาหลักๆนะครับ 907 539 239 753 309 257 139 159 523 นะครับ ส่วนใครจะไปวิเคราะห์เลขเพิ่มก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ จะมี 291 หรือจะเป็น 5 29 573 อะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ไปวิเคราะห์กันดูนะฮะส่วนทางเราจะให้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็การตัดสินใจนะงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ